ดูสิใบชำ ใบชำด่าง อันนี้ข้างหลังก็ด่างเยอะนะคะ แตกออกมา 10 ใบ ด่างทุกใบ โอ้โห ดูสิก้านชมพูชมพู ด่างทุกใบค่ะ อันนี้ไม่ขายนะคะ แต่ถ้าใครให้ 30,000 ก็อาจจะพิจารณาไปส่งให้ถึงบ้านได้เลยค่ะ สวยงามมาก เอาไปตั้งแม่ รับรอง จะบอกว่า กิ่งไหนมาก็ด่างทุกกิ่ง คุ้มโคตรคุ้มสวยงามมาก โอ้โห ขนาดแตกออกมา หน่อแรกนะ ฝักแรกนะ สวยงามมาก ด่างทุกใบ ด่างข้างหน้าทะลุข้างหลังเลยอะ สวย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 